หน่วยปฏิบัติงานสถานีไฟฟ้าตระการพืชผลจะมาสาธิต การสลับการใช้งานของ charger หนึ่ง charger สองนะครับ สลับเลือก charger ทำงานนะครับ จาก charger สองนะครับเราจะสับสลับไปที่ charger charger หนึ่งนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะบิดสวิตช์มาที่ charger หนึ่งนะครับให้เราดูที่กระแสแรงดันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับแล้ว แล้วเรามาดู ที่มิเตอร์ของ charger สองนะครับว่าแรงดันกระแสเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่หนึ่งร้อย สามสิบสามโวลต์นะครับ สิบแอมป์นะครับ ส่วน charger หนึ่งนะครับ แรงกระแสเป็นศูนย์นะครับแรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามโวลต์อยู่นะครับ ครับ ให้เราทำการปิดสวิตช์ charger สองนะครับ มาที่ charger หนึ่งนะครับ แล้วตรวจสอบแรงดันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามโวลต์นะครับ กระแสสิบแอมป์นะครับกระแสสิบแอมป์ครับ แล้วมาดูที่ charger หนึ่งนะครับ กระแสหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ กระแสอยู่ที่สิบแอมป์นะครับ โอ้ผิดตรงที่ ส่วน charger สองนะครับ ที่โวลต์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับกระแสเป็นศูนย์นะครับ ครับก็ขอ จบขั้นตอน การ สาธิต เลือกการใช้งานของ charger หนึ่ง charger สองเพียงเท่านี้ครับ